แล้ววันนี้ลงพื้นที่ครับ ไปที่พื้นที่จังหวัดสุรินทร์นะพื้นที่ชายแดนนะ หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย นะแล้วก็มีเลขาธิการพรรคนายชัยชนกชิดชอบ นะคุณซาบิดาไทยเศรษฐ์ นะแล้วก็สสสมาชิกพรรค ลงพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา คือในสภาเนี่ยประกาศ ล่ารายชื่อจะเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ แต่นอกสภาก็ลงพื้นที่ให้กำลังใจชาวบ้าน นี่ครับ แล้วก็ให้สัมภาษณ์นะ ว่าตอนนี้ไม่ได้เป็นรัฐมนตรีแล้ว นะก็ไปดูว่าพี่น้องขาดเหลืออะไร มาหาพี่น้องประชาชน ไม่มีกำหนดการใดๆไม่มีหัวโขนอะไรด้วย
รัฐมนตรีมหาดไทยแล้วแต่ว่า เพราะฉะนั้นพวกเรามาในวันนี้ก็ อย่างที่เรียนครับก็คือ เรามาหาพ่อแม่พี่น้องโดยตรงไม่มีหมายกำหนดการใดๆทั้งสิ้นตั้งใจมาหาพ่อแม่พี่น้องโดยเฉพาะมาแบบไม่มีหัวโขนใดๆเลยนอกจากหัวโขนความเป็นผู้แทนราษฎรนะครับไม่ว่าผมจะเป็นผู้แทน จากจังหวัดอื่นนะครับไม่ใช่จังหวัดสุรินทร์เท่านั้นแต่พวกเราทุกคนในพรรคภูมิใจไทยนะครับได้รับการ ปลูกฝัง นะครับ ว่า พอมีคำว่าสส มีคำว่าผู้แทนติดตัวแล้วนะครับเราก็คือผู้แทนของคนไทยทุกคนซึ่งพร้อมที่จะมารับใช้นะครับแล้วก็มา พบปะเยี่ยมเยียน แก้ไขปัญหาให้กับพ่อแม่พี่น้อง ประชาชนชาวไทยทุกคนในทุกที่ที่เราสามารถเข้าไปถึงได้ ผม เพิ่งออกมา จากรัฐมนตรีมหาดไทยเพิ่งถอนตัวออกมานะครับหนึ่งสัปดาห์ ยังไม่มีข้อมูลใดๆตอนทำงานอยู่ว่ามันจะมีความอันตราย นะครับจากศึกสงครามหรือว่าความขัดแย้งระหว่างสองประเทศเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนไอ้ปัญหามันเป็นปัญหาระหว่าง รัฐบาลกับรัฐบาลปัญหาของผู้นำนะครับไม่ใช่ปัญหาของพี่น้องประชาชน
อ่านี่คือหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยพรรคฝ่ายค้านนะครับ ทีนี้รอดูเปิดสมัยประชุมจะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจได้หรือไม่ ในขณะเดียวกันการเมืองจะพลิกผันไปในทางใด ถ้าเกิดว่าประชาชนออกมาชุมนุมพรุ่งนี้และวันที่หนึ่งกรกฎาคม ศาลรัฐธรรมนูญจะว่าอย่างไร ช่วงเวลานี้จึงเป็นช่วงเวลาที่รอยต่อทางการเมือง และมีการทูลเกล้ารายชื่อครม.ชุดใหม่ขึ้นไปแล้วหรือยังนะ